ก็กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพชรทั้งหลายนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ได้พัสดุจากพี่ จาริกนะฮะ แก้วได้หนูนะครับ ส่งมาหลายวันแล้วแต่ยังไม่ทันได้ดูเลยนะครับ เนื่องจากทำงานมาหนักนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้นะพิเศษหน่อยตบท้ายก็คือ อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ คือ มีแถมให้ดูนกด้วยนะครับนะพอดีผมเลิกงานแล้วผมก็ไป เที่ยว ตรงชายหาดนะครับตรงป้ายพัทยาแล้วก็แบบได้เจอนกนะครับเนอะนกมาคอกลุ่มนกมาคอเต็มไปหมดเลย <laughs> นะฮะ ก็ดูภาพไปด้วยนะครับนกมาคอ นะครับอันนี้พี่เขาก็ส่งมาให้นะครับ อันนี้นะครับคือแก้วคอร์ส เห็นไหมเนี่ยแก้วคอร์สเนี่ยแก้วคอร์สครับตรงนี้ นะครับ เอ๊ะมีกระดาษด้วยอ๋อนะครับ100 บาทนะครับนี่คือค่าส่งกลับนะครับนะ ขอบคุณมากครับ มาให้ดูกี่ชิ้นนะ อันนี้ก็คอร์สเหมือนกัน นะครับคอร์ส ไม่กี่เม็ดนะครับเหมือนนะรูปร่างเหมือน นะฮะ คล้ายมากเลยนะแต่ว่าเหลียบไม่ได้นะครับเป็นแสงครับ ตดมาก็ค่าไฟ อยู่ที่4ครับ โอ้โห อันนี้ก็แวววาวนะครับนะฮะกลมๆนะฮะแต่แตกหน่อย นะครับ อันนี้เป็นพลอยนะครับพลอยใส อันนี้ก็พลอยใสเหมือนกันนะครับ นะแตกเว้ามานะครับ พลอยใสนะครับแต่ข้างหลังนี่จะนูน จะนัวนะครับจะแบบ ผิวแบบ ผิวก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ครับ นี่ฮะว้าวเลย สวยนะครับตัวนี้สวยเลยนะครับ นะฮะ นะอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนะฮะอันนี้ นะครับเหมือนคล้ายๆเพชรนะครับเหมือนคล้ายๆแก้ว แต่ไม่ใช่นะครับนะอันนี้ เป็นเหมือนพลอยเหมือนกันนะครับตัวนี้ แหมถ้าอันนี้นะถ้าเป็นเพชรที่สวยเลยล่ะครับเนี่ยนะครับ แล้วไอ้เม็ดสุดท้ายก็ เป็นพลอยเหมือนกันนะครับ น่าจะมาจากที่เดียวกันแตกตัวเดียวกันนะ เพราะเขาเนื้อว้าวเหมือนกัน นะฮะ พลอยเหมือนกันน่าจะใช่ครับ นี่ฮะใช่จริงด้วยนะครับ นี่ครับรอยเขา ก้อนเขาน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะลองประกอบดู ตอนคุยกับพี่เขาเขาบอกว่า ได้ทุบไปแล้วทุบแตกนะครับ ไม่น่าทุบเลย <laughs> นะถ้าเป็นลูกกลมๆนะฮะ ผิวแบบนี้นะครับ เม็ดอย่างนี้เลยเม็ดขนาดนี้เลยนะทุบแตกนะครับ นี่เลย นะ ก็จะมีรอยของเขาอยู่นะครับร่องรอยเขา นะน่าจะมาทางนี้ นะครับ6 ชิ้นด้วยกันนะครับ ประกอบยังไงอ่ะ นะ ประกอบไงวะ นะเดี๋ยวหาเหลี่ยมประกอบ นะน่าจะเป็นทางนี้นะครับ นี่ นะครับน่าจะมาอย่างนี้นะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวลองอันนี้ไหนนะวัดค่าโมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมาแล้ว นะฮะก็ขอบคุณพี่มากครับที่ส่งค่าส่งให้นะครับ ก็ เดี๋ยวดูคลิปนี้เสร็จนะครับทำเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวส่งเลยนะครับเซเว่นพอวันนี้เลิกงานเร็วหน่อยนะครับไม่ค่อยเพลียก็เลย ก็เดี๋ยวรีบจัดส่งดีกว่าครับส่งคืน นะฮะอันนี้ ช่วงที่รอนะครับเราก็ไปดูนกกันเลยนะครับ มาแล้วนะครับแล้วก็ดูนกไปด้วยนะครับ มาดู นี่ว่าว้าวนะครับมัน ตัวนี้สวยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมตั้งให้1เลยนะครับ นะ1ขึ้น2นะครับ นะครับ เป็นพลอยนะครับเป็นพลอยครับ3 4เลยนะครับขึ้น4นะฮะ 4.5 เห็นไหมครับ นะฮะ อันนี้เป็น คอร์สนะครับ ขึ้นเท่ากันเลยนะครับนะ นี่เลย ตอนนี้ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไปเจียได้นะครับ ก็ยังไม่เป็นเพชรนะครับนะฮะก็พยายามอีกครับพยายามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะได้เจอเพชรนะครับ ขึ้นเหมือนกันนะครับก้อนเดียวกัน ก้อนแตกเหมือนกัน เลย นะครับอ๋อนี่หมึกติดเล็บนะครับ <laughs> ไม่ใช่ขี้มือ ก็เล็กๆไว้วาวนะครับ พอดีผมเพิ่งเลิกการแล้วหมึกติดเล็บผมนะครับ จะขึ้นฟืดฟืดมาเลยนะครับ4นะครับ5นะครับ5 ลบ 1นะครับ ครับถ้าเป็นเพชรจะดักใต้ขึ้นไปดังสูงเลยนะครับสดๆเลย นี่ก็อีกก้อนนึงนะครับ ขอบคุณครับที่ไว้วางใจ นะฮะ โอเค แล้วก็ไปนั่งดูนกชมนกมาคอครับ ก็ขอบคุณอีกทีนะ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบส่งกลับเลยนะครับเพราะว่า
ถ่ายรูปเลยนะครับ
มี ค่าส่งกลับแล้วนะครับ
โคตรเลย
ซองที่อยู่ในนั้น นะฮะ ถ้าส่งมาให้ดูผมก็ดูอีกนะครับดูให้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีตัวอย่างอะไรมากมายนะครับ ถ้าก็ขอบคุณ มิตรรักแฟนเพชร ทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะครับนะฮะแล้วก็มาเอา
ยังไม่หมดนะครับ
ก็แล้วก็สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับอาจจะดูเงียบเหงาไม่ค่อยพูดคุยกันบ้างนะครับก็พูดคุยกันได้ทักทายกันได้นะครับเล่นกันได้นะครับแต่ไม่ส่งคลิปโป๊ไม่ส่งอะไรแบบ
ดีจ้า
อะไรที่มันไม่เกี่ยว
ติดต่อได้นะครับ
กับพวกเพชรนะฮะ นะครับซื้อค้าขายกันได้นะครับนะ ก็อย่าไปหลอกกันนะฮะมีของก็บอกกันถ้าชอบต่อรองราคากันได้นะครับนะ ชอบเพชรไหนอะไรเงี้ยผมก็เป็นกรรมการอยู่นะดูอยู่แล้วให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ส่วนราคาก็สมาชิกกันก็ไม่แรงนะครับ ไม่ต้องแบบ รุนแรงมาก <laughs> นะถ้าเป็นเพชรที่ใส่ราคาเต็มที่ได้ครับถ้าเป็นพวกพลอยพวกอะไรเงี้ยก็อยู่หลักพันนะครับหลักพันหลักร้อยนะฮะแล้วก็รวมค่าส่ง นะครับก็สั่งกันได้นะครับแล้วก็ บางก้อนนะครับผมก็เอาตัวอย่างที่ได้จากสมาชิกมาที่ไม่ได้ส่งคืนให้นะครับก็เอาไปให้ดูนะครับก็เป็นการ ตอบแทนวนเวียนกันไปนะครับผมก็ส่งให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะบางเจ้านะครับบางท่านก็ ส่งแต่หินมาแล้วก็มันไม่รู้ว่าก้อนไหนคล้ายๆแบบมีความรู้สึกว่า มันใกล้เคียงกับเพชรนะฮะผมก็จะส่งให้เป็นตัวอย่างนะครับนะฮะก็อย่าว่ากันนะ <laughs> คิดว่าก็ถือว่าเป็นความใจดีนะครับแบ่งปันให้นะ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนประสบผลสำเร็จนะครับนะก็ดูนกมาคอไปด้วย
อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ในวิวพัทยาไปด้วยโอ้โห
สกา สากาเหลืองมาคอ
ผมแล้วแบบ เซอร์ไพรส์มากกับวันนี้แบบมีความสุขมากครับว่าที่ได้เราได้ไป แวะไปแล้วเจอกลุ่มสมาคมนะครับ คนรักนกมาคอนะครับก็เหมือนสมาคมคนรักหินรักเพชรนะครับอยากค้นหาเพชรอยากเจอโชคลาภนะครับแสวงหาโชคลาภด้วย แหล่ง เล็กๆน้อยๆของเราดูสำรวจรอบบ้านเราดูสำรวจไร่ทุ่งนาเราดูสำรวจลำคลองเรามีอัญมณีมีทองไหมมีสิ่งมีค่าไหมสิ่งมีค่าอาจจะแบบนอนอยู่นะครับเป็นแบบหินเป็นแบบ ไม้เป็นแบบอะไรนี่ครับเป็นแบบเชือกขดอะไรที่แปลกๆนะครับก็เครื่องรางของขลังบ้านเราก็มีเยอะแยะมากมายนะของแปลกๆนะก็พยายามศึกษานะของ เป็นมงคลของโชคลาภนะคนไทยชอบนะครับคนจีนก็ชอบนะครับต่างชาติก็ชอบของลัคกี้ของโชคลาภนะครับยิ่งคนรวยๆนะครับอยากจะรวยก็อยากรวยมากขึ้นเขาก็อยากได้พวกนี้แหละครับมาช่วยสนับสนุนเขาค้าขาย นะครับแล้วก็ยิ่งพวกเพชรพลอยเขาก็อยากมีประดับบารมีอย่างเงี้ยอย่างเหมือนเราเราก็อยากมีประดับบารมีอย่างเงี้ยไม่อยากขายก็เราก็เก็บไว้นะครับสะสมเอาไว้ให้ลูกหลานเราไว้ชื่นชมดู หรือว่าตกแต่งไว้ภายในบ้านนะครับ ก็สวยหรือบางคนก็ประกอบเป็นอาชีพไปเลยก็ได้หินมาสวยๆเลยสวยงามดูจาก YouTube บ้างจากช่องอะไรบ้างแล้วก็ซื้อหินเจียเครื่องเจียมาหัดเจียมาหัดขัดทำเป็นเงาลูกเต่าแล้วก็ขึ้นวงแหวนขึ้นแหวนทำยังไงทำอะไรเงี้ยมันมีอยู่ใน YouTube หมดแล้วนะครับเราก็สนใจอะไรเราก็ค่อยประกอบติดต่อกันแล้วก็ ประกอบเป็นรูปร่างก็เริ่มจะหัดทำพอเริ่มหัดทำแล้วก็เริ่มแต่ง พอเริ่มแต่งก็ใช้อะไรบ้างก็ความรู้อยู่ใน YouTube อยู่แล้วแค่พิมพ์ไปว่าอยากรู้อยากทำอะไรแค่นั้นเองแล้วก็เริ่มหัดขายนะครับแรกๆอาจจะยังไม่มีคนชอบพอทำไปเรื่อยๆแล้วก็เกิดมีความชำนาญ มีทักษะมีความรู้นะครับยิ่งเราทำบ่อยๆมีความรู้เชี่ยวชาญมากขึ้น นะครับผมว่ามันก็เป็นผลงานออกมาชิ้นโบแดงแล้วอาจจะเป็นที่นิยมนะครับมีชื่อเสียงในเรื่องต่างชาตินะครับเพราะว่าต่างชาติบอกว่าหินดินบ้านเรานี่แพง <laughs> นะครับ จะไปซื้อที่อื่นก็ไม่เหมือนซื้อที่เมืองไทย <laughs> นะครับอันนี้ก็พูดเล่นๆขำๆสนุกๆครับก็ข่าวการบ้านเมืองก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็ ยังเหตุการณ์หมูแพงนะครับหมูแพง หมูแพงแล้วมีอะไรน้ำมันแพงนะครับ ของทะเลก็เริ่มแพงนะครับอะไรก็แพงขึ้นนะครับค่าครองชีพก็สูงขึ้นนะครับ อะไรก็เริ่มแพงขึ้นอย่างระบาดหมดเลยนะครับ ยังไงก็ ให้ทุกคนนะครับพยายามหาอะไรอดิเรกทำนะครับเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานะครับ เรื่องหอยนี่เพราะว่าหอยนี่ก็น่าสนใจนะครับนะอย่าง การ คนเรานี่ผมลองบริโภคหอยแล้วนะมีความรู้สึกโอ้โห เหมือนปลาหมึกเลยแต่รสชาติดีกว่าปลาหมึกอีกมากมายนะ <laughs> ว่าแล้วก็อยากกินหอยเชอรี่ครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบาย คลิปต่อไปเป็นของท่านผู้ใดไม่ทราบนะครับโปรดติดตามชมคลิปหน้าบ๊ายบาย